วิธีเลี้ยงลูกแบบไม่ spoil ของบิล เกต บิล เกตผู้ก่อตั้ง Microsoft และอดีตมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนานถึง 13 ปี โดยทรัพย์สินมูลค่ากว่า 4.1 ล้านล้านบาท มีแนวทางการเลี้ยงลูกที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะร่ำรวยมหาศาล แต่เขากลับสอนลูกทั้ง 3 ให้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และมีคุณค่าด้วยหลักสำคัญ 4 ข้อ 1. สร้างความรับผิดชอบผ่านงานบ้านที่บ้านของบิล เกต ลูกๆต้องล้างจานเองทุกครั้งหลังมื้ออาหาร แม้จะมีกำลังทรัพย์ที่สามารถจ้างคนทำก็ได้ แต่บิลและเมลินดามองว่าสิ่งนี้คือความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานที่ลูกควรทำและเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกด้วย 2. ควบคุมการใช้เทคโนโลยีกฎสำคัญคือห้ามมีโทรศัพท์มือถือก่อนอายุ 14 ปี และเมื่อมีแล้วต้องจำกัดเวลาการใช้งาน โดยเฉพาะห้ามใช้บนโต๊ะอาหารโดยเด็ดขาด เพราะบิลเชื่อว่าการเสียเวลานอนไปกับโทรศัพท์เป็นเรื่องไร้สาระ และการใช้โทรศัพท์ระหว่างทานอาหารเป็นการเสียมารยาท 3. ปลูกฝังคุณธรรมผ่านศาสนา ครอบครัวของบิล เกตให้ความสำคัญกับการเข้าโบสถ์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ลูกๆ ซึมซับคำสอนทางศาสนา และเรียนรู้การช่วยเหลือผู้อื่น โดยพ่อแม่ยังทำเป็นแบบอย่าง โดยการก่อตั้งมูลนิธิ Bill and Melinda Gates Foundation ซึ่งเป็นมูลนิธิการกุศลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก และ 4. สอนให้พึ่งพาตัวเอง บิล เกตตัดสินใจจำกัดมรดกให้ลูกแต่ละคนเพียง 300 ล้านบาทเท่านั้น โดยตั้งใจจะยกทรัพย์สินที่เหลือให้กับมูลนิธิทั้งหมด เขาเชื่อว่าการทิ้งเงินมหาศาลให้กับลูกไม่ใช่สิ่งที่ดี และสอนลูกๆเสมอว่า พวกเขาต้องค้นหาเส้นทางของตัวเอง ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ และทำงานหนักเพื่อสิ่งที่ต้องการ